พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์เขตทวีวัฒนาซึ่งเป็นปีแรกที่จัดพิธีประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาร่วมกันทั้งห้าโรงเรียนคือโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดน้อยใน โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนา และโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตร โดยมีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบห้า คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความว่า นักเรียนทั้งหลายคงจะเคยได้ยินผู้ใหญ่ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและครูอาจารย์กล่าวย้ำอยู่เสมอว่าขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและประพฤติปฏิบัติตนให้ดี ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะการศึกษาเล่าเรียนและการประพฤติดีนั้นย่อมจะส่งผลให้นักเรียนเติบโตขึ้นเป็นบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถและคุณธรรมความดีหรือที่เรียกว่าเป็นคนดีมีวิชาสามารถทำงานพึ่งตนเองและสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่บ้านเมืองได้เต็มที่ นักเรียนทั้งหลายคงจะได้เห็นประโยชน์ในข้อนี้จึงได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและฝึกฝนอบรมตนด้วยดีมาโดยตลอดจนกระทั่งสำเร็จการศึกษาอันน่าภูมิใจ จึงขอให้ทุกคนรักษาคุณสมบัติครั้งนี้ไว้ให้เหนียวแน่นตั้งใจกระทำให้ต่อเนื่องเสมอต้นเสมอปลายแต่ละคนจะได้ประสบความสำเร็จและความก้าวหน้าทั้งในการศึกษาต่อและการทำงานสร้างตัวสร้างฐานะรวมทั้งสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองได้ดังที่ทุกคนทุกฝ่ายปรารภปรารถนา